นี้มาอยู่กับ Fam BaBin นะครับ เราจะมาเล่นเกมมายคราฟกันนะครับ ชื่อเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้ เหมือนเดิมก็จำไม่ได้เช่นเคย ครับหนึ่งนะครับ มาครับมาต่อกันเลยเมื่อกี้ตัดคลิปไปครับ โอ้ยแหลกแหลก โคตรแหลกเลย ผมบอกเลยว่าโคตรแหลก มันก็จะเป็นแนวคล้ายๆสกายวอล ที่ฆ่ากันนะ ผมว่าเล่นไม่โหดนะครับ โอ้โหด่านนี้ยิ่งไม่ชอบเลย เร็วๆเอ้ยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน เอาเนื้อเนื้อเนื้อเอาเนื้อ
พี่แฟมลงคลิปเหรอ
ใช่ลงคลิป หนีครับจังหวะนี้หนีครับจังหวะนี้ เด็กเด็กเมื่อกี้ก็คือมายืมไวไฟบ้านเขานะ ตามมากัดนะเฮ้ย มามามา ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน มาดิมามามา มาดิมา เอ้ย ไม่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 หนีหนีโอ้ยเมื่อกี้เผลอไปกดตัวครับครับไม่หนีหนีจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้ว ใครดีก่อน ฮิวครับถ้าเกิดเราฆ่ามันจะฮิวให้นะครับ ไลน์ก็มาอีกแล้ว มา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 ครับ รอดูเลยนะโมคลิปนี้บอกเลยว่าไม่มันแหมพูดเล่น มามาดิมามาดิมาชุดเต็มมันคิดว่ากลัวเหรอ
มันมีกี่ชุดเหรอ
มีแค่สองชุดเองเสื้อกางเกง มาดิมามาดิมามาดิมาชนะหรือเปล่ายังไม่ชนะครับ ไงโหดปะโหดปะ โหดปะ
เต็ม
ขาดหมวกไอ้นี่หมวกเมื่อกี้ เจอละ เต็มครับชุดเต็มครับ เอาว่าไงบางอ้อสายลั่นแล้วก็มาหาเก็บของ เอาไม้ไปด้วย
เอาว่าไงสายบอกแบบเลย
เผื่อเจอเพชรนะโมเอาไปไม้เอาไป ตามล่า
ตามล่าหา ก็ห้อง
คนละเรื่องแล้ว เกมแนวนี้มันจะนี่ไม่ได้นะครับ มันจะทุบอะไรไม่ได้เลยนอกจากที่มันเอามาให้เท่านั้น
หมดฟังไททันต่อ เสียวไททัน
ไปตามหา
เอาไททัน
คนละเรื่อง ไปไหนหมด โอ้ไม่
ไป
เกือบตายเนี่ยถ้าเกิดไม่มีชุดนะ
รับ หมดสร้างไททันต่อ มองไม่เห็น โม่ไปแล้วหมดตัวสนุกเลย
หาตามหาคนไปเรื่อยๆอะ
แสดงว่าแป้งมันล้างไม่
ตามไปเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆวันนี้ก็ลงแค่คลิปเดียวนะครับวันนี้ก็ลงคลิปเดียว เหมือนเดิม ไม่ต้องมีมันต้องหาลาพีชเองเหรอ นะโมมันต้องหาลาพีชเองใช่ไหมเกมพวกเนี้ย
ไม่รู้ดิไม่เคยเล่น
ผมก็ไม่เคยเล่นแต่ก็ไปถามน้อง ปัดโธ่เอาดาบหาย เพื่อหาลาพีช อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลย มีกล่องไหม เฮ้ยทุบได้ด้วย เดี๋ยวลองทุบไม้ ทุบไม้ไม่ได้ทุบได้แต่ใบไม้
ก็ต้องได้อยู่แล้วว่ามันทุบได้แบบ
ใบไม้มันทุบได้ไม้มันทุบไม่ได้
ไอ้นี่มันดีอย่างนะฝนเร็วดี เครื่องโต
พี่แบม พี่แบมเรื่องนั้นเห็นไหม
เห็น
ผมไม่เห็น
ก็ไปถึงก็ไปนั่งหิวกินใหญ่เลย
พี่แบมเคยสร้างบุญเติมในไมน์คราฟเปล่า
ฮะ
บุญเติมในไมน์คราฟ
ไม่
ผมเคย
พี่ทุบหากล่องแล้วเนี่ย ทุบหากล่องนะครับทุบหากล่อง เหลือกี่คนก็ดูไม่เป็นด้วยแฮะ นี่ไงวะ ตั้งมาโอ้โอ้เอามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเอาไม่ โอ้ my dad ตัดคลิปก่อนนะครับ
แล้วพ่อเขาไม่อยู่
ก็กลับมาตัดคลิปเมื่อกี้ครับเขา ทำน้ำปั่นครับเพราะตอนนี้อยู่ร้านค้านะครับมาเล่น
แต่งซะหล่อเลย
Wi-Fi ครับ
เรียกนายหมา
ไม่งั้นถ้าเกิดไม่มี Wi-Fi ก็เล่นเกมนี้ไม่ได้หรอกครับ เข้าห้องไหนดีตอนนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะ อยู่ตรงไหนอะ กล่องอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่อ๋อด่านนี้
ดูดีนะฝนนะ
บอกเลยว่าที่แอบข้างใต้ดินโคตรเนียน รอนะครับตัดคลิปเลยนะครับ ตัดคลิปอีกแล้วนะครับเพราะว่าต้อง เข้ามาแล้วครับเหลือแค่30 วินะครับ รอครับรอนะครับ วิ่งปุ๊บไปเลยครับ เกมนี้ต้องไวนะครับ ใน4 3
ไม่เต็งว่าไง
ขับรถกลับบ้าน
เอาไหมไปไหม
2 1ปั๊บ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 
สนใจไหมลูก
ปั๊บดาบเพชรเพชรเก่ง เฮ้ยอาหารอาหาร เฮ้ยอย่างนั้นก็มีดาบเฮ้ย
เฮ็ดด้วย
กล่องข้างบนไม่ค่อยมีใครเอา
จ้า โอ้ขอบใจลูกโอ้ยน่ารักมากรู้ว่าของเราอีกกระเป๋าเงิน thank you
แล้วขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ หาเปิดกล่องเรื่อยๆครับ ใครจะกล้าฆ่าเราไม่มีหรอกไม่มีใครกล้าฆ่าเราหรอก อาหารไปเยอะๆครับ
ผมไม่มีอีกหรือเปล่า
แล้วรถบัสของเรา
โอ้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 ยโอ้ยที่ผมพูดเมื่อกี้ผมพูดผิด
ยัง
ผมพูดผิดผมพูดผิด
เดี๋ยวครึ่งแพ็คไว้น้ำเอาน้ำมะขามเปียกล้าง
มีใครเข้ามากันเถอะ
เอาน้ำมะขามเปียกล้างนะจะได้หอมๆมันยังอยู่ในผัก จะได้
โอ้ยายติดยาย
ดีวะ มันสูงกว่าผม เจ๊ลืมต่อตัวไปหน่อย
ทางทุบยายครับ
ไม่เม็ดร่วงอยู่ตรงนี้ตรงนี้สะอาดไหม
ขอเพชรขอเพชรขอเพชรก้อนหนึ่ง
ไม่สะอาด
ปัดโถ
เวลาไปขัดมันก็ต้องเติมดินอยู่แล้ว อ๋อเหรอ
อย่างนั้นก็ดีได้ชุดเกราะ
พี่แฟมมุมมีตั้งหลายบ้าน
ไม่หรอกพี่นึกว่าจะล้างไอ้นี่
บ้านกล้องก็มี บ้านในรถก็มี
แต่ตรงนี้เก็บได้มั้งเพราะว่ามันไม่สกปรก
คลิปมันไม่ค่อยชัดก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดชัดก็ค่อยบอกครับ
หลังตู้อะ พอไหมมาดูที่ความละเอียดมัน
ดำ
แล้วมี
มันร่วงมาจากถัง
กล่องซ่อนด้วย ไม่มีอะไรเลย
เราต้องใช้ ยาดูใต้น้ำ
เก่งนะมันรู้ด้วยว่าเป็นของเราอย่าไปกดสกปรก ห้ามกิน กระดาษนี้มันสกปรกลูกอย่าอม
ไม่
ไม่เอานะอย่าอมนะลูก
เจอกล่องอีกแล้วไม่มีอะไรเลย
ไม่เอาอย่าดุสกปรก มันมีมือ เด็กไม่กินไม่กินเด็กดีไม่ซนนะลูก ว่าไงครับ จะดุกันทำไม เดี๋ยวก็ตีแก่เลย
ไปฆ่าเอาของไปฆ่าของโม
ไอ้แสบ วันหลังคนแยกพริกไว้ดีกว่าเพราะว่าต้องปั่นพริกก่อนมันจะดี อย่างเงี้ยพริกมันจะแล่นใบไปนิด
ใครติดบันไดไว้ตรงนี้
จะซื้อทำอะไรไอ้ตัวเล็ก แปะไอ้นั่นกับแปะไอ้นี่แปะอะไรวะ
โอ้โห ลาวา ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเราไม่เสี่ยง
เขาไม่ลาวา
มีไม่
มันเก่งนะมันรู้ว่ากระเป๋าน้อยเอามาให้ไหมแต่รู้กระเป๋าพี่น้อย
เดี๋ยวมาพี่เดินพี่แล้ว
เออมันเก่ง
โมไม่เขียน
ขาดไปติดก้อนเดียวครับตามล่าหาเพชร
แล้วฝนมีน้ำมะขามเปียกป่ะ ล้างของ หอมหอม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างได้
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด
ทำผักนะ
เสบียงก็จะหมดแล้ว ขวาร้ายซ้ายดีครับปั๊บจำได้ว่าไม่มีกล่อง คลิปนี้น่าจะนานนะ ถ้าเกิดไม่ฆ่ากันเนี่ย นี่โมเจอเพชรแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ยังไม่ได้คราฟดาบเลย โอ้ไม่ เอ้าหลุด งั้นก็เล่นแค่นั้นแหละ งั้นก็เอาคลิป เอาเฮ้ยพี่แชมป์เคเค นั่นหรือ แชมป์เคเคตัวปลอมไปไหนแล้วอ่ะ แชมป์เคเคตัวปลอม แชมป์เคตัวเคปลอมตัวปลอม
เขาใส่แว่นปะ
ไม่ใช่ตัวปลอมชื่อก็ไม่ใช่ เอาคลิปนี้
ถ้าพี่แฟน
งั้นเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดตามกด subscribe และกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ